สวัสดีครับ ช่างไข่รามอินทราครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งเนื่องจากภารกิจยุ่งเหยิงนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้นะครับ กาดตกกันบ้างไหมโควิด ตอนนี้อะไรๆก็ดีขึ้นนะฮะก็จะเหลือ เหตุการณ์บ้านการเมืองที่ยังวุ่นวายอีกเล็กน้อยนะครับก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีก็แล้วกันวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องรถยนต์ของเราดีกว่านะฮะการเมืองเอาออกไปก่อนนะครับ ผมได้รับคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะว่า พี่ครับผมอยากจะ ใส่ล้อยางสวยๆ ใช้ขนาดไหนดี 16 17 18 หรือว่า 20 ดีนะครับ แล้วมันเป็นอย่างไรนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจจะเฉลยให้หมดเลยนะฮะข้อดีข้อเสียของ 16 17 18 20 นะครับและทำไม 16 ใส่ไม่ได้และ 20 เป็นยังไงมันไม่ดีเหรอและเกิดมา 18 จะใส่ 16 หรือใส่ 17 ได้เหรอ downgrade ลดขนาดลงได้เหรอโอเคเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ไปชมกันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะวันนี้ผมจะเอายางขนาดไซส์มาตรฐานนะครับขอบ 16 17 18 20 ขึ้นมา 16 ก็จะเป็น 265/70 16 17 จะเป็น 265 65 17 18 เป็น 265 60 18 20 จะเป็น 265 50 20 ทั้ง 3 ทั้ง 4 เบอร์เนี่ยนะฮะ 16 17 18 20 เนี่ย มันเท่ากันฮะเท่ากันยังไง ขอไม้ครับ โอเคท่านดูนะครับ 16 17 18 เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลยนะฮะเส้นระบบเดียวกัน 17 18 20 เนี่ยฮะเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย4วงเนี้ยมันเท่ากันนะครับไม่ว่าท่านจะใส่ขนาด 16 17 18 หรือ 20 มันก็เท่ากันนะครับ ส่วนมันจะแตกต่างกันตรงไหนนะครับมันก็จะแตกต่างตรง 16 แม็กน้อยยางเยอะ 20 แม็กเยอะยางน้อยเอ๊ะงงไหมโอเคดูนะครับ 16 แม็กเยอะแม็กน้อยนะฮะยางเยอะเห็นไหมฮะยางหนาปึ๊กเลยเห็นไหมฮะ ในขณะเดียวกัน 20 แม็กเยอะเห็นไหมฮะแม็กเบลเลอร์เลยยางน้อย นะแต่ทั้งหมดมันเท่ากัน มันขึ้นอยู่กับจะเอาแม็กเยอะหรือยางเยอะเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยเท่ากัน ครับผมสำหรับข้อดีสำหรับขนาด 16 นิ้วนะฮะล้อจะเป็นยังไงนะครับข้อดีก็คือมีลายให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะเป็นล้อตลาดนะครับ มีให้เลือก สีก็เยอะนะฮะทำออกมาหมดเลยมีทั้งรูมีทั้งสี ราคาไม่แพงล้อขอบ 16 นะฮะจะถูกที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลย ขยับขึ้นมาก็จะเป็นล้อขอบ 17 ขอบ 17 ดียังไง รถบางรุ่นนะฮะใส่ขอบ 16 ไม่ได้เพราะว่าติดเบรกนะฮะมีเบรกขนาดใหญ่ 17 ก็จะมารองรับนะฮะแล้วก็ 17 เนี่ยก็จะสวยงาม มากกว่าขอบ 16 สังเกตดูนะฮะ ล้อลายเดียวกันนะฮะ 17 เนี่ยก้านจะยาวกว่านะฮะเหมือนกับผู้หญิงตัวเตี้ยกับผู้หญิงตัวสูงนะฮะ นึกออกไหมฮะ 17 เนี่ยจะดูดีกว่า แต่ว่า 17 ก็ยังไม่ตลาดยังมีให้เลือกน้อยนะฮะทั้งล้อทั้งยางนะครับ ขยับมาขอบ 18 18 มีข้อดีอย่างไรนะครับ 18 เนี่ยจะดูสวยทรงสปอร์ตสมัยใหม่ ล้อโต ยางค่อนข้างบางนะฮะ แล้วก็รองรับกับรถรุ่นใหม่ๆนะฮะ ราคา 18 ก็ จะสูงขึ้นมากว่า 16 และ 17 นะฮะ ส่วนผลิตภัณฑ์ก็จะมีให้เลือกมากกว่าเพราะว่า 18 เนี่ยได้รับความนิยมมากกว่านะครับถัดออกมาเป็น 20 นะครับ 20 เนี่ยถ้าในวงการออฟโรดก็ถือว่าเป็นเทพโอเคง่ายๆ ล้อได้จะใหญ่จะกว้างจะดูแบบอลังการอึ้มไปเลยนะฮะแล้วก็ยางก็จะบางๆจะออกเป็นแนวสปอร์ตนะครับ10ขอบ 20 ข้อดีก็คือสวยฮะ นะครับเทพฮะ แบบพี่เบิ้มเลยนะครับ สำหรับขอบ 20 นะครับ มีข้อดีและก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมครับ ขอบ 16 ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียก็คือความสวยงามของล้อเนี่ยจะน้อยนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรอ่ะ วงล้อเขาจะเล็กก้านเขาก็จะสั้นๆนะฮะ ดูแบบ เป็นน้องเล็กอะนะฮะ อันนี้คือข้อเสียของขอบ 16 นะครับส่วนขอบ 17 ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ 17 เนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลายและก็นิยมในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย มีลายให้เลือกน้อย ทั้งล้อทั้งยางเลยนะฮะ แล้วก็ จะมีราคาค่อนข้างสูงขึ้นมากว่าขอบ 16 นิดหนึ่งอันนี้เป็นข้อเสียของขอบ 17 นะครับส่วนขอบ 18 นะฮะ ข้อเสียคืออะไร ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าล้อไม่ว่ายางนะฮะแล้วก็ ในการใช้งานของขอบ 18 เนี่ย หนักๆไม่ค่อยดีฮะหนักๆไม่ค่อยไหวจะสู้ 16 กับ 17 ไม่ได้เพราะ ยางเขาจะค่อนข้างบางนิดหนึ่ง แต่ไม่ใช่ลุยไม่ได้นะฮะก็ไปได้นะฮะแต่ถ้าโหดๆหิน 18 เนี่ยไม่ค่อยเหมาะนะครับ โอเคส่วนมาสุดท้ายเป็นขอบ20ข้อเสียคืออะไรของขอบ20แพงฮะ <laughs> นะครับ ราคาสูงนะฮะล้อยางถ้าเป็นตัว แบรนด์เนมเนี่ยชุดหนึ่งต้องมี 80,000 ถึง 100,000นะฮะ แล้วก็ ในสภาพการใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้าสังเกตดูนะครับ ยางเล็กนะฮะยางบางนะฮะ การที่จะไปไต่ธุรกันดารหนักๆเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ง่ายต่อการเสียหายง่ายต่อการถูก ฉีกขาดอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียต่างกันท่านก็คงจะต้องเลือกบริโภคให้เหมาะสมกับท่านครับ หลายหลายท่านถามมาเป็นคำถามเพิ่มเติมนะฮะว่า พี่ครับ16ไม่ดีเหรอ มันไม่น่าใช้แล้วใช่ไหม ไม่จริงนะฮะ อย่างที่บอกไปเนี่ย16เนี่ย ตอนนี้ตลาดนิยมมากที่สุดเลยนะฮะเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของราคาเนี่ยมีให้เลือกเยอะแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าท่านใส่ขอบ16ได้แล้วท่านต้องลุยหนักๆจัดๆเลยนะฮะ16ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีที่สุดนะฮะ นะครับ แล้วก็มีคำถามถัดออกมาอีกนะฮะ ออกรถรุ่นใหม่มา รถมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยเนี่ย มาเป็นขอบ18นะครับ ถ้าจะใส่เนี่ยเราจะใส่ขอบ17หรือขอบ16เนี่ยถ้าเกิดเราไปลดเกรดของรถตัวเองไหมนะครับมีคำถามนี้ออกมาอันที่จริงเนี่ย ถ้าใส่ได้ ไม่ติดเบรก ก็ใช้ได้ครับไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ ว่า18เนี่ยมันจะ พอถอยหลังลงมาเป็น17 16มันจะดูดาวลงหรืออะไรลงไม่ใช่มันอยู่ที่สภาพการใช้งานมากกว่านะครับ ถ้า18แล้วท่านจะต้องไป อยู่เป็นเกษตรกร นะฮะท่านจะต้องไปอยู่ในสวนในไร่หรือต้องไป ทำเป็นเหมืองหินเหมืองแร่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย16เนี่ยแจ๋วสุดเลยนะฮะ สามารถลุยได้เพราะว่าแก้มยางมีการหยุ่นตัวให้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดมา18ใส่17 16ถ้าใส่ได้ไม่ติดใส่ได้ครับไม่เป็นอันตรายครับ สำหรับในกลุ่มออฟโรดเนี่ยนะฮะ เอายุคปัจจุบันดีกว่านะฮะ ทุกโรงงานเลย ทุกค่ายรถทุกรุ่นเลยนะฮะ จะติดยางมาให้เนี่ยจะเป็นหน้าความกว้างของล้อเนี่ย 265 มิลลิเมตรนะครับ จะมีบางรุ่นนิดหนึ่งก็คือเป็น Isuzu นะฮะติดมาให้เป็น 255 มิลลิเมตรนะฮะก็ถือว่าขนาดใกล้เคียงกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะใส่หน้ากว้าง 265 เนี่ยเป็นไซส์ที่เหมาะสมสำหรับออฟโรดและ SUV นะครับ จะมีอยู่รุ่นเดียวฮะที่เกิดมาจากโรงงานแล้วเนี่ยจะให้ยางใหญ่พิเศษเป็นหน้ากว้าง 285 นั่นก็คือ Ford Raptor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใส่ 265 ดีไหมดีแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องไป 27 28 หายางยากแล้วก็ เวลาที่รถท่านมีปัญหาท่านจะหาซื้อยางเส้นหนึ่งเนี่ย มาทดแทนเส้นที่เสียหายเนี่ยหายากครับ ขอแนะนำเป็นไซส์ตลาดน่าจะดีกว่าครับ สำหรับรถรุ่นเก่านะฮะแรงม้าน้อย อาจจะเป็นพวกปี 2000 ต้นๆ 2005 2006 2008 เนี่ย รถหลายๆยี่ห้อจะให้จานดิสเบรกมาค่อนข้างเล็กคาลิเปอร์เบรกก็เล็กตามนะฮะ แต่ว่าในรถปีใหม่ๆเนี่ยอย่าง 2020 2019 อะไรประมาณนี้นะฮะ จานดิสเบรกจะโตขึ้นเยอะเพราะอะไรท่านทราบใช่ไหมครับ เพราะว่ารถเนี่ยมีกำลังแรงม้ามากขึ้นน้ำหนักมากขึ้น ประสิทธิภาพเบรกก็ต้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นรอบวงของจานดิสเบรกจะต้องโตนะฮะแล้วก็ ก้ามเบรกหรือว่าคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับโอเคสำหรับรุ่นเก่าๆแบบนี้ใส่ขอบ 16 คงไม่มีปัญหาอะไรพี่เทวันลองเสียบให้หน่อยครับ เสียบให้นิดนึง ให้ตรงรูนะฮะ เนี่ยฮะ มันก็ใส่ได้นะฮะ แต่พอ 16 ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ไปใส่กับรถ รุ่นใหม่บางรุ่นเช่น New Fortuner หรือว่า Ford Everest เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ ค่อยๆโอเคเสียบดูฮะ นี่ฮะมันครอบไม่ได้เลยฮะ มันจะติดตรงนี้ฮะ เนี่ยมันติดจานดิสเบรกเนี่ยมันจะชนท้องแม็กเลยนะฮะพี่เทวาหงายหลังนิดหนึ่ง จานดิสเบรกเนี่ยมันจะชนกับตรงนี้เลยนะฮะตัวนี้มันจะติดไปหมดเลยยัดไม่ลงเลยนะฮะ ลอง17ดูสิฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถบางรุ่นเนี่ยมันใส่16ไม่ได้ก็เพราะเหตุผลประการนี้นะฮะ อย่างเงี้ยหมุน อย่างเงี้ยใส่ได้แล้วนะฮะ ขนาดของจานดิสเบรกกับคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมีผลนะฮะ กับขนาดล้อที่เราจะต้องเลือกใส่นะครับ โอเคเข้าใจนะฮะ get นะพี่เดวาไป รถรุ่นเก่าๆปีลึกๆหน่อยจานดิสเบรกจะไม่ใหญ่มากจะเล็กนะฮะ300 นิดๆแต่พอรุ่นใหม่ๆ33 34เลยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ เข้าใจนะโอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนักเลงรถออฟโรดมือใหม่และก็มือปัจจุบันนะครับ อย่างไรแล้วก็ฝากร้านด้วยนะครับ รามอินทราแม็กซ์รามอินทรากิโลเมตร7อยู่ปากซอยรามอินทรา42นะฮะแล้วก็รามอินทรา กิโลเมตร15อยู่ปากซอยรามอินทรา123ครับ ล้อแม็กซ์ยางรถยนต์แล้วก็ยางออฟโรด เราชำนาญนะฮะ แล้วก็โช้คอัพเราก็มีนะครับ อย่าลืมล่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะYouTube อันนี้ด้วยนะฮะตามนี้เลยนะฮะ RTM Max Studio ผมจะผลิตวิดีโอที่ดีๆแล้วก็มีความรู้ให้กับ FC แฟนคลับ ต่อไปอีกครับนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ